ฮัลโหลปลูกเงาะนะคะ วันนี้ปลูกเงาะค่ะ อ๋อเจ้ามาปลูกเงาะนะคะ
ปลูกทำไม
ปลูกไว้ให้ชาวบ้านกิน ใครมาเก็บเห็ดใครมาเก็บเห็ดปวกมากินได้นะคะ
ใจดี คุณครูใจดีทุกคน
คุณครูใจดีค่ะ คุณครูใจดี ปลูกเงาะใครมาเก็บเห็ดปวกไร่ตรงนี้ได้กินหมดนะคะ ปลูกเงาะไม่ให้กิน
แข็งแรงมากเลยอะ
แข็งแรงมากเลยค่ะ อ๋อเจ้าเป็นคนแข็งแรง เฮ้ยปลูกขุดแป๊บเดียวได้ยังลึกเลยอ่ะ
เออทำไมดินมันขุดง่ายนะ
โอ้ยมันถูกฝน
เอาเอาลึกกว่านี้ดิ ก็หลุมเล็กมากเลย
เอาลึกกว่านี้ใช่ไหม
ใช่
ลึกกว่านี้ก็ได้ค่ะ ภาพนิ่งได้แล้วได้วิดีโออีก เสร็จเราเลย เมื่อยแล้ว เอาแค่นี้เนาะ เดี๋ยวเราไปเอาเสื้อแขนยาวกับถุงมือก่อน กินไว้ก่อน